อย่าสะบัดน้ำลายใส่กันหลายของ
สวัสดียามเช้าอากาศสดใส ครึ่งฟ้าครึ่งฝน ขออนุญาตนะคุณแม่นะครับ ขออนุญาตนำเสนอช่องพังแป็ปซี่ด้วยนะครับ
มีฟ้าครึ้มฝนจริงๆวันนี้
ครึ่งฟ้าครึ่งฝนนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย วันวาเลนไทน์มาเยี่ยมเยียมช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยนะครับ ดูความน่ารักเดินออกมาแล้ว
จะมาขอกินกล้วยไง
ขอกินกล้วยกล้วยเขายัง
น้องวายจะมาขอกินกล้วย
กล้วยก็บ่มแก๊สเลยไม่อยากไม่กล้ากินเลยเขาบอกว่าเขาบ่มแก๊สอยู่นะครับ
โอ้ยดูดูไออาหารของพี่เป๊ปซี่กับพี่อ้อมนี่เต็มเลย
อาหารอะไรที่ไหนเต็ม
นั่นไงเต็มเลยนั่นน่ะ
โอ้อย่าบอกว่าเต็มเลย
โอ้ถูเต็มที่เลยลูกเออถูเต็มที่เลย
มีเสาถูแก้คันแก้ระคาย
เออถูเต็มที่เลย โอ้พี่อ้อมกับพี่เป๊ปซี่เขารักเด็กเลยนะ ดูคนทำหน้าทำตา
สนใจมากเลยหันหน้าสนใจมากเลยครับ
รักน้อง โอ้ย
วันวาเลนไทน์ของขวัญจากอ้อเวียนวาเลนไทน์ยกขาทักทายเลยครับเอากวนมากเลย
ยังไม่อาบน้ำให้เพราะว่าอากาศมันครึ้ม
โอ้ตอนเช้าเขารู้หนาวเหมือนกันค่อยสายๆค่อยไปอาบ
ก็เลยไม่อาบน้ำให้ เราถูเลยลูกเอ้ย
อ่าทูเลย
อู้เสา
จักสาวทำไมต้นเนี่ยเนาะ
ฮะ
เสาโยกไหมนี่
ฮะเสา
โอ้ยไปโยกล้อบนเสาตา
เราก็เทเสาทั้งครึ่งอะไรจะ
โอ้นี่เทเทปูนอย่างนี้ไว้ให้ถูดีกว่านะผมว่าเนาะ
เดเดเทไว้เด้นั่นเขาเลยเอาขี้ไปกบนั่นน่ะตัวเสาใหญ่นั่นนะเทเอาไว้ถูได้นั่นนะ
เขาเทปูนนี้ไว้ให้ถูดีด้วยนี่
ถูดีขาดดีด้วยเทใหญ่ๆเลย
เนาะ
เราไม่ต้องไปถูแปรงเลยฉีดน้ำแล้วแต่ปูนปูนสูงๆแล้วก็เอาดินใส่
ต้องลงลงช้างของน้องวาต้องทำไว้สักต้นหนึ่งเลยนี่ถูถู
เออแล้วก็ปูนปูนแล้วก็ปูนซีเมนต์แล้วก็ ฉีดน้ำเข้าเลยไม่ต้องล้าง
อืม
อยู่ที่
อ๋อปูนตรงพื้นดินเนี่ยนะ
เอาเอาดินไปใส่แล้วก็ทำเสาขึ้นมาไงเอาใส่เหล็กใส่อะไรแล้วก็ ใส่หินเยอะๆใส่เหล็กเยอะๆหน่อย
ไว้ถูเลยเนาะ
เอาไว้ให้ถูทำความสะอาด ไม่ต้องไม่ต้องไปล้างเลยดำปื้อเลยตอนตอนอยู่สวนก็เทเหมือนกันแหละ
อ๋อ
ต้องทำไว้สักต้นเลยนี่
อืม
ไว้ให้ถูนี่
อันนี้ตัวนี้ไม่ใหญ่หรือไม่อยาก
ดีกว่าเสาไม้เด้เนาะเสา
อ่า
นู่นตัว
ไม้มันลื่นทุกคนมันเลือกมันหมดแล้วมันก็ลื่น
แม่
อืมเสาอ่าปูนเนี่ยต้องเอาปูนทรายหยาบๆมา
เออ
อ๋อ
ทรายหยาบมี
อู้ดูค่ะดู
มีลูกหิน
ใช้ใช้ที่เป็ดนะ
ไม่ใช่ที่เป็ดต่างหากที่เป็ดมันละเอียด
โอ้ดูดู
บอก
ต้องต้อง ต้อง
อู้เต็มที่เลยค่ะน้องวา
ต้องทรายแบบแบบมี
เออน้องวาเต็มที่เลยเด้อ
หินกรวดเยอะๆอ่ะ
อืม
หยาบอย่างแรงเลยมาเทแล้วมันจะได้ไม่ลื่นหยาบจะได้ถูขัดไปเรื่อยๆเอา
โอ้คันคันคันครับ เอาถูแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีด้วยถูขอขอถูเสร็จก็แสดงความสวัสดีด้วย
โอ
เอาถอยไป้หาพี่แล้วพอไปหาพี่อะไรไปหาคุณแม่นะครับ
อ้าวอยู่ในอยู่ในกลางเลยนะทีนี้
ไม่ใช่พี่แล้วคุณแม่แล้ว
อยู่ใน แม่
ระดับแม่แล้วเป๊ปซี่ก็ระดับยายแล้ว
แม่แล้ว
เป๊ปซี่ระดับยายแล้วน้องอ้อมเป็นคุณแม่นะครับน้องอ้อมก็ รุ่นเดียวกันกับน้ำโชคบนนี่มันเลนไทย
เมืองไทยเป็นน้อง
ไทยเป็นน้องตอนนี้วันในโชคเขาว่าตัวใหญ่เกือบ
นำโชค
เกือบเป็นหนุ่มแล้ว
นำโชคเป็นพี่
<coughs> โชคเป็นพี่นะครับ
วันไทยเป็นน้อง
อืม
โอ้ ในอ้อมอกอ้อมกอดของแม่เป๊ปซี่กับแม่อ้อมแล้วบัดนี้
สองตัว ได้แม่สองคนเลยเนาะ
ได้แม่สองดูดูมีการไปถูพี่เป๊ปซี่ด้วยนะแม่เป๊ปซี่ด้วยนะเออ
ไอ้เมฆ อืม
เออเออ
นี่ดู
เออ ดูดูดูอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แต่ก่อนไม่คิดไม่เคยว่าเป๊ปซี่จะมีจะรักเด็กแต่ก่อนนะ
เขารักเด็กตัวนั่น
แต่ก่อนไม่เห็นเคยรักเด็กเลยเราก็นั่งกลัวกลัว
อ่า
ไม่ไม่กล้าให้น้ำโชคไปอยู่ใกล้เลย
เออเขารักเด็กรู้นั่น
โอ้ก็พอเป๊ปซี่โรคส่วนตัวเขาเยอะเนาะ
นี่ครับเขา อืมเขา
แต่สายตาเขาก็สิงแนมอยู่ <laughs> สายตา
สิ่งไหนไม่เบิ่งตัว แต่
สายตาสิงแนม
แต่จดจำเคยจะ ไตรก็มีเล็ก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 โนมันสงิม
เออ
กดไตรก็มีเนาะติตุยนู่นนะไตรก็แต่ตอนไหนแต่โอ้ แต่กินมันเด้งเธอไตรนะ
ทายทางนก ทางนกนี่ใช่ไหมลัก
อืม
อันนี้
เอา เอาเอาเอาแคนมาเป่าโชว์หน่อยแล้วที่นุแคนอยู่หน้าหัวนอนที่หน่วยปะ
แคนอยู่ไหน
ผมไม่ได้ ผมไม่เคยฝึกเลย
ไม่เคยฝึกเอามาให้พี่เป๊ปซี่เป่าให้
พี่เป๊ปซี่เขาเป่าเป็น
เป่าเป็นน้องอ้อมด้วยนู่นไปเอาแคนนู่นนู่นไป
ถอย
โอ้ย
ไปเอาเคนยางจะทาน
ถอย
ตาหนุ่มๆที่บ้าน
โอ้บ้านอันนี้
ถอย
นาโนตรา
โอ้นู่นเอาบ้านบาลที่หน่วย
โนตรา
วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมีให้เธอก็กล้วยครับกล้วยมีให้เธอแต่กล้วยยังไม่ยังกล้วยยังไม่ทำความสะอาดเลย
เดี๋ยวบันเดกที่หน้าตา
เออนกบาลีตรอยเคยนะ
มุ้ยบอก
เออ
มุ้ยบอก
ปีตั้งบ้านเตอเป่าปรมเนี่ยเลย เอาเอากล้วยมาสักครึ่งวีล่อหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ล่อสองเชือกเลยสามเชือกเลยคนละนิด วันนี้มีมีวาเลนไทน์มาให้ความอบอุ่นมาให้ความรัก เป๊ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ เพราะเป๊ปซี่กับน้องอ้อม ขาดไม่มี
ไม่มีหลานเป๊ปซี่ไม่มีหลาน
ไม่มีหลานตัวเล็กๆครับมากระยุ่งกระยิ่งใส่ด้วยนะครับก็ดู เป๊ปซี่ทำไมทำอย่างนั้น เฮ้ยถอย
เธอพนีกีสลังสลังนะ
อืม เดี๋ยว
เทวิลอาร์เนาะ ตาสวยเลย
ตาสวยอ่ะ
อ่ะ ตัวคลุมอ่ะตา
ตาถือกองอยู่ทหารหนูให้ให้น้องอ้อมเป่า
ให้น้องอ้อมกับเป๊ปซี่
เอา เป๊ปซี่คนละที เป่าเป่าเป่ากีเป่าแกนให้ ให้น้องให้หลานวันเลนไทน์ฟังหน่อยดิจะได้เรียนต่อ
เออ
เออ
เอาใครใครจะเป่า
เอาน้องเป๊ปซี่ เป๊ปซี่เป่าสูงเอา
เป่า เป่าเคนให้ฟังหน่อยสิเร็ว
เป่าแคนเป่าแคนก่อน เอาเป่าอ๋อ
เอาใส่บะ เอากล้วยอยู่เนาะ
อืม เป่าเป่าบนสูงเป่า
เอาเป่าเป่า เอา
เป่าบนสูงเป๊ปซี่
เป๊ปซี่เป่าบนสูง
เป่าบนสูง
เป่าเออเออเก่งจังเล้
โอ
ย เออเอาวาเลนไทน์เต้นสิลูก
สาวเสียงยาว
เต้น
ๆอ๋อเต้นวาเลนไทน์เต้น
เอาวาเลนไทน์เต้นสิลูก
จื้อ
ดิ
เออเอาเป๊ปซี่เป่าแล้ว
เออ
วาเลนไทน์เต้นแล้วเออ้
โอ กระจุงกระจิงกันน่ารักจังเลยวาเลนไทน์
เออเอาเป่า
เป่า
เต้น
ดังๆเป่าดัง
เป่าเป่า เป่าเป่าเป่าไปสิเป่าเออ
ไปสิ
ๆเออน้องวาจะเต้นให้ด
เออเออ
ู
เดี๋ยวเต้นเต้นเต้นเป่าเป่าเป่านั่งเป่าได้ไปสิเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็วเออ
โอ้ กระจิเลยมือกระจิเลย เออ
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เก่ง
เออเก่ง
เออ
เก่งเก่ง
เก่ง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 เอาให้รางวัลให้รางวัล
เก่งเก่งเก่งเอาให้เอา ให้รางวัลหน่อยให้น้องออมด้วยน้องออมหันหน้ามานี่หน่อย
อ่ะน้องอ้อมน้องอ้อมหันหน้ามา
น้องออมเร็วให้กิน
อู้เราเอามีสาแทขนาดนี้
อืม
น้องอ้อมหันหน้ามากินกล้วยมาเร็ว
ออม
อ้อมเอ้ย
เอาเอาเจกิเบลมาสันเอาเอาเจกิเอากิเบลมาเนี่ย
น้องอ้อมหันมา
น้องออมก็เป่าเก่งน้องออมเล่นลูกฮูกเป็นด้วยเลย
บ้องนี่นี่
ทำไมไม่ไม่ไม่
ตีใครเป๊ปซี่เดียน
อีหู
บอก
วันนี้นี่พี่อยู่เรื่องมากมันจำดูสนิทดี
อายุไอ้อมพลมคลาเลยโอเคเต้น
ไอ้ออม
เจียนุกิลือเพลงมันบานจะได้กิเต้นเจียอย่างอุ่ย
อืม ดีไม่มีลูกฮูปมาเห็นเห็นลูกฮูปด้วยน้องอ้อมน้องอ้อมเป่าเลยเล่นลูกฮูปไปด้วยเนี่ยน้องอ้อม
แม่นบอก
แน่นอน
อืมความสามารถพิเศษ
เอาไปอ้อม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 เนี่ยอ้อมเนี่ย
จาก
เอามาเลยเป่ามาเป่าเพลงเป่าเพลงให้
อ้อมอ้อมอ้อมมา อ้อมมา อ้อมมา
จากควานหน่วยควานควานเกรียง
น้องวาเต้นเร็ว
มา
ควานเกรียงไกรว่องไวที่ฝึกน้องอ้อมได้เป็นเป่า
มามา มามา
เป่าปีเป็นแล้วก็เป่า
มามาหันหน้ามา
มา
เออหันหน้ามาให้เป่าพร้อมกันสองเชือกเลยไม่ได้บอก
มา
ได้
เออ เอ้ย
เอาเอามาสองอันบ่
เอามาสองอันนี่
อ้าวเอาแสดงความสามารถพิเศษหน่อยเร็ว
เอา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 มาเออเออ
อ่าน้องอ้อมอ่ะน้องอ้อมอ่ะ
เอาน้องอ้อม
เอาไปไปเอาเต้นเต้นไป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 
เอาเป่าให้น้องวาเต้น
เป่า
ไป
เป่าเป่า
โอ้
เป่า
มานี่มา มา
เป่าหนูอาเกนดูเป็นข้อเต้นหนู
ดักเกนโก
เอา
สักทีดีกว่าเอาไปสิอ่ะ
น้องอ้อม
เป๊ปซี่อ่ะ
สี่เป่า
อ่ะเต้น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 
น้องวาเต้นน้องวาเต้น
ดิ้ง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 
เออ
ดิ้ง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 
เต้นอ่ะเป่าเป่าเป่าดัง
เออน้องวาจะเต้น
โอ้สุดยอดครับดูความสามารถโอ้โห
อ่ะเป่าดังทีดิ
ได้ยินเสียงเพลงไง
โอ้คนคนเป่าเป่าปียังอยากอายเลย
ดิ ไอ้ที่ที่นี่ลูกนี่นี่
อ่ะเป่าเป่าเออ
ดังดังเออ ติงติงดีก่อน เอ
เออ
เออ
อมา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 
เอ อเก่งเก่งเก่งโอ
เก่งๆมากเลยมีดนต้รีแล้วก็มี
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดถอย
มีตัวเล็กเต้นให้ด้วยนะโอ้โห
สุดยอดสุดยอด
ก่อนถอยก่อนถอยถอย
ความน่ารักอย่างนี้
เออสุดยอดสุดยอด
ถอยไปถอยไปเออ
หาชมยากนะครับวันวันเลนไทน์เก่งมากเลยวันนี้มาให้ความสุขกับพี่เป๊ปซี่กับน้องอ้อมนะครั้บ
เออ เอ ยพี่ แม่เป๊ปซี่บอกว่าอ้าวเดี๋ยวแม่จะเป่า ลูกชายเต้นนะ <laughs> ลูกชายเขาก็ชอบเต้นด้วยนะ
เมียอ้อมมาพาแต่วันพาไปทำนี่เลย
แม่ เออ
ก็งอนอะไรน้องอ้อม
อืม ไม่รู้เขางอนอะไรไม่รู้เขา
กังวลอะไรอยู่
หันหน้าไปนู่นที่ให้น้องอ้อมเป่าหน่อยนะ
เอา
น้องอ้อมนี่
ให้น้องอ้อมเป่าให้หน่อยสิ
น้อง
น้องอ้อมมาโชว์สเต็ปหน่อยดูแม่เป๊ปซี่เขาโชว์สเต็ปแล้วนะ
อืม
มาเร็วมาเร็ว
อ้อมไปอ้อม
อ้อมหันมาอ้อม
อ้อมหันมานี่เร็ว
น้องอ้อมจ๋าหันมาเร็ว
พี่เอ้ยอ้อมเอ้ยเรื่อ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 ย
มาโชว์สเต็ปให้แม่แม่ดูหน่อยสิ
เฮ้
พี่อ้อม
เว้ย อ้อม
พี่ อ้อมเอ้ย
เออมา
มาเร็วมาเร็ว
เอออ้อมเร็ว
ไม่เอาตา
ธรรมดาธรรมดากี่เฮียวเจกได้ทั้งสี่จ้องมาสีโอ้ยขึ้นเคยโกนไว้วะน้ำตาซึ้งนะฮะคิดถึงลูก
มามา
อืม
ที่
เขาเคยมีลูกไง
เขาเคยมีลูกเขา
ก็เห็นน้องวามาอยู่ก็คิดถึงลูกแน่เลยนี่ใช่ไหม
คิดถึงลูกเลยแน่เลยลูกเขาถ้าอยู่ก็
อ่ะเป่าเป่าให้ลูกชายเต้นก่อน
โตกว่านี้นะครับลูกน้องอ้อมนะครับ
เป่าดิดูไอเป่าไอเอฟฟันอย่างเดียวเลย
เอาเป่าเป่า
อ่ะกินกล้วยก่อนอ่ะอ่ะ
อ่ะกินกล้วยสั้นเอาซีเจสั้น
อ่ะ
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
อ่ะ นี่นี่นี่ฮะอ่ะนี่
ตักเก็บ
ออกมา
เอาเก็บเก็บเป่าก่อนเป่า
อ่ะเป่าเป่า
นี่
เป่า
อ่ะเป่าเป่า
เป่า
เสียงดังๆ
อ่ะเป่าเป่าเป่านั่งนั่งเป่า
เป่าเป่าให้ลูกชายเต้น เป่า
เป่า
เสียงดัง
เป่า
เป่านี่
เป่าเป่าเป่า
เป่า
เออ
เอาดักโคเตโน
เอ๊ะพ่ออุ้ย
เป่า
อ่ะเป่าให้ให้ลูกชายเต้นเร็วเร็ว
เอออ่ะเต้นเต้นเต้น
โอ้งอนนะ
อ่ะน้องวาเต้น
เอออ่ะเต้น
ครับงอน
อ่ะน้องวาเต้น
เขินและงอนด้วย
อ่ะเต้น
เอา
เออ
โอ
เออ้น้อง
โอ
อ่ะเต้นเต้นเต้
วาเต้น
้
นสวยออกมานี่ออกมาออกมา
โอ้
เออเก่งเก่งเก่ง
โอ้โหเก่ง
เดี๋ยวออกมาออกมา
โอ้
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 ออกมานี่มาออกมาออกมาสูงสูง
โอ้
เออ
สูงออกสูง
เอาเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
เอาเดี๋ยวเป่าเป่าเออเอาเต้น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 
เออน้องวาเต้น
เอาโอ
เต้นเต้น
หน่อยน้องวาเต้นน่ะเออ
้ โอ้น้องอ้อมเต้น
อ๋อไปไหนอยู่
คนเป่าดนตรีหันหน้านี้เลย
เออ ออกมาออกออกมานี่ออกมา
เป่าแค่หน้าหน้านี้เลยกูต้นเต้นอยู่ข้างหน้าเลย
เอาเป่าเป่ามาออกมา
อ่ะออกมาอ้อม
ออกมาออกมามามา
เงียบดับมืดเลย
มา
นี่
เงียบ
มา
อันนี้กินมันอยู่เจ๊ง
อันนี้อันนี้มารู้อ่าคนนี้
<laughs> เอาเป่าไปเลยแม่
มามามา
คนนี้มาลักกล้วยครับคนนี้มาลักกล้วย
อ้อม หนูจะเอากล้วย
คุณแม่อ้อมนะครับ
มา มาพอแล้ว
เขาเคย
เป่าไปเลยแม่อ้อมหนูจะเอากล้วย
มา
เขาเคยมีลูกครับลูกตอน
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง โอ้ย แม่เป๊ปซี่งอนทีนี้
งอนแล้ว
เห็นแม่อ้อมเป่าแล้วงอน
งอนเลย
อยากให้น้องวาไปอยู่ใกล้ๆนะคะดูดูดู
เออ อืม
เออมีกันงอนกันด้วยนะ เก่งจังเลยสองแม่นี่เก่งจังเลย
ฝึกฝึกยังนี่ฝึกวาเลนไทน์ยังเป่าคีนนี่
ยัง
ยังเลย
ฝึกยัง
ยังไม่เคย
เอา พ่อเริ่มฝึกแล้วตัวขนาดนี้แล้ว
อ้อมอ้อมแน่อ้อมแน่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เราไปจึงโกยเลยหนู
เอ๊ะ
เฮ้ กี่กรอกี่กี่เยียจึงได้
อืมกินเห็ดจึงดะ
แต่เคยกี่สไลด์หมดคะแนนก็สไลด์อยู่ตัวตัวเองเด้
หงปูน
แม่เป๊ปซี่ห่วงน้องวาแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่หัวน้องว้าหัวหัวหัวอ้อมนะติดกัน
ห่วงน้อง โอ้ห่วงห่วง ห่วงน้องอ้อมบอก
ตัวจะน้องอ้อมจะแบ่งความรักไปให้วันเลนไทน์นะก็เลยร้องกรี๊ดไปหาเลย
โอ ยเป็นอย่างนั้นไป
ก็ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับคุณพ่อ เอฟ ซีที่ติดตาม
น้องวาดีใจนะคะนี่ได้มาหาแม่อ้อมกับแม่
ชม ที่ติดตามช่องพังแป็ปซี่และเป็นกำลังใจและอุดหนุนผลไม้ช่องพังแป็ปซี่นะครับทุกหกโมงเย็นก็กราบขอบคุณคุณแม่ด้วยขอให้คุณแม่จง อายุมั่นขวัญยืนนะครับหมื่นปีพันปีนะคุณแม่นะครับ ขอให้รวยค่อยรวย
น้องวาบอกว่าดีใจที่มีน้องวามา
เย้